สวัสดีครับ จากที่รีวิวนะครับผมรถมือหนึ่งไปเยอะแล้ว ลูกค้าก็ อยากได้ตัวที่ประหยัดลงมานะครับผมใช้งานได้ดีนะครับ ก็จัดไปครับผม เดี๋ยวจะพาดูนะครับ ที่คูโบต้าบ้านดุงตอนนี้ รถสวยนะครับ สภาพกริบกริบ ยางยังเหลือเยอะมีหลายคันนะครับผมปีรถใหม่ๆ วางดาวได้นะครับ ผ่อนได้ 6 ปี ก็ผ่อนไม่หนักนะครับผมถูกลงมากว่ามือหนึ่งค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ครึ่งต่อครึ่งเลย ก็ว่าได้นะครับผม เห็นไหมครับผม อันนี้สภาพเดิมๆนะครับ L4018SP ตอนนี้ก็มีรถตัวเลือกให้เลือกเยอะ นะครับ ส่วนตัวต่อไปก็อันนี้ รุ่นเข้าร่องอ้อย นะครับผมร่องมัน นะครับ หรือว่าทำนาเล็กๆน้อยๆนะครับผมสวน ปศุสัตว์แบบนี้ก็ได้นะครับผมก็มีลูกค้าชอบเยอะนะครับ รุ่น B ได้ผ่อนได้เหมือนกันนะครับผม ส่วนรถไร่นะครับผมไร่อ้อยไร่มัน ทำสวนขนาดใหญ่นะครับ ก็มีนะครับผม M Series นะครับ M8808 นะครับผม M9808 อันนี้ระบบไฮดรอลิกนะครับผม โอ้อันนี้มีป้ายจองแล้ว ก็เข้ามาดูเข้ามาจองได้นะครับ อันนี้ใหญ่สุดในรุ่นนะครับ M108 นะครับผม แล้วก็ L3218SP ตัวนี้ก็รถครอบครัวนะครับผม ทำไร่ได้ทำนาได้นะครับเน้นใช้ครอบครัวเป็นหลักนะครับผม ไม่ใช้งานหนักไม่สมบุกสมบันมากนะครับผมก็เป็นตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยค่างวดถูกเลยนะครับผม งวดย่อยเดือนละ 2,000 2,000 รอบปีเนี่ยตกปีละไม่ถึงแสนนะครับผมตกอยู่ประมาณ49,000 50,000 ก็แล้วแต่คันนะครับ ส่วนตัวนั้นก็แทรกเตอร์ขนาด ที่ขายดีที่สุดนะครับผม ก็เป็น L50 นะครับ มีตู้แอร์เข้ามาด้วยช่วงนี้ ตู้แอร์เนี่ยวางดาวสักหน่อยนะครับ แต่ได้รถเย็นๆนะครับผมมีอุปกรณ์พร้อมใช้ นะครับ L50 เนี่ยเป็นรถที่ว่า ครบวงจรนะครับผมแล้วก็รับจ้าง ได้นะครับ อันนี้เห็นไหมครับผมช่องว่างก็คือ มีลูกค้าจองไปแล้วนะครับผมก็เอารถเข้าไปเช็คให้นะครับ แต่ก็มีอีกหลายคันนะครับผมสนใจก็ติดต่อกันมาได้นะครับเซลล์ภูผา 061-018-0354 เซลล์ภูผานะครับ ก็มีโปรโมชั่นดีๆให้ลูกค้าเพียบนะครับผมเห็นไหมครับ โน่นตัวนั้นก็ อุปกรณ์พิเศษก็มีนะครับ สนใจทักกันมานะครับผมสั่งจองออนไลน์ได้ หรือจะเข้ามาดูรถที่หน้าร้านก็ได้นะครับ ตรงข้ามกับธกส.บ้านดุง นะครับผมดูคลิปแล้วถูกใจฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องคูโบต้าบ้านดุงด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ